คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างนะครับทุกคน ชาวตุลในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวปีก็คือดาวมฤตยูนะในภพเรือนมรณะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ การเดินทางโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะ เพราะฉะนั้น ชาวตุลในช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันบกพร่องมีปัญหานะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหา เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายให้ดีๆ ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ มฤตยูยังเกี่ยวกับการเดินทางก็เป็นได้นะครับ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปในที่ที่ไม่เคยคิด ไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยก็เป็นได้นะครับ ในช่วงนี้ นะ ทีนี้ไปดูดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์มาจากพันธุไปอยู่ปุตตะนะครับ ในช่วงนี้ดาวเสาร์เป็นดาวปีนะ ก็ ภายในปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะ มีบ้านมีรถสำหรับคนที่คิดจะสร้างครอบครัวใหม่ๆนะ มีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้ หรือคนที่มีอยู่แล้วนะก็มีโอกาสที่จะเอาบ้านเอารถมาปรับปรุงให้มันดูดีขึ้น นะครับทำสีทำอะไรให้มันดูดีดูสดใส บ้านเก่าๆก็อาจจะทาสีทำให้มันดูดีดูสะอาด นะครับ เพื่อเปิดรับทรัพย์นะในช่วงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะคนในครอบครัวนะอาจจะ เจ็บป่วย เราก็ต้องเข้าไปดูแล นะครับ อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะ ทีนี้มาดูดาวราหูนะครับ ดาวราหูก็ไปอยู่ในภพเรือนอริ ปุตตะมาริเนี่ยเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเจ็บป่วยนะครับ หรือไม่บุตรหลานบริวารสร้างปัญหาให้กับเรา เราก็ต้องเข้าไปจัดการแก้ไข นะ อันนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ชาวตุลเนี่ย ก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะ อย่าไปใช้จ่ายเกินตัว คิดซะว่า มันจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายแบบเป็นเงินก้อนนะ เราจะได้วางแผนให้แน่นอนนะครับ ดาวพฤหัสนะครับ ไปอยู่ในภพเรือนมรณะ อันนี้ข้อดีก็คือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันจะ สามารถ จัดการผ่านไปได้นะ แต่อีกมุมนึงนะสำหรับชาวตุลนะ ถ้าเกิดเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆต้องรีบรักษาให้หายขาดนะ เพราะว่าดาวตำแหน่งนี้มันมีโอกาสยืดเยื้อยาวนาน รักษาแล้วมันอาจจะลุกลามบานปลาย เพราะฉะนั้นพยายามรักษาเป็นหวัดเป็นอะไรก็พยายามรักษาให้มันหายให้ไวที่สุดนะ เพื่อป้องกัน การเป็นเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมรายปีของชาวตุลนะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคน ดาวเดือนของชาวตุลเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวเลยนะ ดาวประจำตัวเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับ เพราะฉะนั้นชาวตุลในช่วงนี้ก็อาจจะอยากจะปลีกวิเวก อยากจะไปที่สงบสงบไม่อยากยุ่งกับใคร อยากเก็บเนื้อเก็บตัว อยากจะจำศีล นะ ก็เป็นได้ ดาวศุกร์อีกภพหนึ่งก็มาจากมรณะนะครับ ถ้าเกิดเจ็บป่วยนะ เจ็บป่วย ก็มีโอกาสนะ ในช่วงที่ดาวอยู่ตรงนี้นะ มีโอกาสที่อาการจะทุเลาเบาบางลงได้ นะครับ หรือไม่ก็ เกี่ยวกับการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะในช่วงนี้ ขับขี่ปลอดภัยเดินทางให้มีสติอย่าประมาทนะครับ ดาวพุธนะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะ นะตรงเนี้ย ก็ เกี่ยวกับ การที่ทำอะไรออนไลน์ต่างประเทศต่างแดนนะครับก็มีส่วนที่จะเกิด ความสำเร็จเกิดขึ้น นะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของต่างแดนนะดาวตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากสุภะด้วย นะครับสุภะมาถึงลาภะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภก็ได้นะ หรือไม่ก็เกี่ยวกับ การเดินทางนะมีโชคลาภจากการเดินทางก็ได้ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็เป็นเกษตรนะลาภะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงนะอาจจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางก็เป็นได้ นะครับสำหรับชาวตุล มาดูดาวการเงินกันบ้างนะครับทุกคนดาวการเงินของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะอังคารนะตอนนี้อยู่ในภพเรือนสุภะ การเงินในช่วงนี้ มีโอกาสเติบโตมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นทางด้านออนไลน์ต่างแดนต่างภาษา นะครับดาวอังคารอีกภพหนึ่งก็มาจากปัตตานีนะครับก็อาจจะมีการเจรจาค้าขายกับคู่ค้าคู่สัญญาเกิดขึ้น หรือไม่ก็มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนกับคนรักคู่ครองก็เป็นได้ นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะทีนี้มาดูเรื่องของ การงานกันบ้าง การงานของชาวตุลนะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาออนไลน์นะครับ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยเมื่อยล้านะก็ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยอย่างที่บอก นะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับทุกคนดาวความรักของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะดาวอังคารนะตำแหน่งนี้อยู่ในภพเรือนสุภะ การงานของชาวตุลน่ะมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้ามีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็คนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนรักคู่ครอง ต่างถิ่นต่างแดนส่วนคนที่มีคู่ความรักก็เติบโตก้าวหน้ามีความสุขกันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกภพหนึ่งอีกราศีหนึ่งนะที่สถานะการงานการเงินค่อนข้างที่จะดีแต่ก็ มีเข้ามีออกนะเกี่ยวกับ คนในครอบครัวเกี่ยวกับยานพาหนะรถบ้านที่ดิน ชาวตุลในช่วงเดือนกันยายนต้องมีการวางแผนนะครับอย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคิดเสมอว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องใช้จ่ายใหญ่ๆรออยู่ข้างหน้า นะครับ โอเคนะครับก็เป็นภาพรวมของ ดวงประจำเดือนกันยายนดูดวงให้สนุกนะมีสติในทุกวันแล้วก็ทุกวันก็จะเป็นของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทีนี้ไปก่อนสวัสดีครับ